ผู้ว่าเชียงรายถูกย้าย เรื่องอะไรผมไม่รู้การเมืองการเมืองบ้าบอคอแตกหรืออะไรผมก็ไม่รู้ นะแต่ว่า แม่ผู้ว่าคนนี้เนี่ย เรื่องงานศิลปะเนี่ย สุดยอด ผมมีความคาดหวังว่าเบนเล่เชียงรายเนี่ย จะต้องยิ่งใหญ่ นะงานศิลปะของโลกที่มาแสดงที่เชียงรายเนี่ยจะได้เงินทองเข้ามาจังหวัดเชียงรายเยอะผมจะร่วมกับผู้ว่าลุยกันมาตั้งแต่ท่านเป็นรองผู้ว่าแล้ว พอได้เป็นผู้ว่าผมดีใจมาเป็นผู้ว่าเชียงรายโชคดีของคนเชียงรายแล้วโชคดีของ ของ ของการแสดงงานเชียงรายเบนเล่โชคดีเพราะคนคนนี้รู้จักงานศิลปะดี ผมนี่คาดหวังมากนะสร้างหอศิลป์ด้วยเงินของตัวเองสามสิบห้าล้านเพื่อรองรับตรงนี้แล้วก็ ร่วมกันกับผู้ว่ากับรัฐมนตรีนะวัฒนธรรม รัฐมนตรีวัฒนธรรมก็เต็มที่ปลัดก็เต็มที่สสลผอสสลที่เกี่ยวข้องกับด้านนี้โดยตรงนะถึงแม้ว่าจะถูกเปลี่ยนจากโควิดมาเป็นประสบ ก็โอเคอยู่นะครับผมก็ยังโอเคแต่พอผู้ว่าเนี่ยเปลี่ยนเนี่ยโอ้โห ผู้ว่าย้ายอย่างเงี้ยโอ้โห แล้วผู้ว่าอีกคนที่มาผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีความรู้ความสามารถทางด้านศิลปะเท่ากันไหมอาจจะยากพอมาเปลี่ยนผู้ว่านี่จบเกมเลยนะ งบประมาณอะไรถูกตัดไม่ว่าตัดนู่นตัดนี่อะไรเหลือนิดเดียวโอ้ งานเชียงรายไปเรื่อยๆทำให้ผมปวดหัวมากนะทุกอย่างจะมารอเอาอาจารย์เฉลิมชัยช่วยอย่างเดียวหาเงินอาจารย์เฉลิมชัยหาเงินแม่งไอ้หากูก็ได้ตายหาอยู่แล้วสร้างหอศิลป์รองรับนี่สามสิบห้าล้านกูออกคนเดียวหาเงินเองสร้างเองแล้วมึงจะต้องให้กูหาเงินอีกเหรอ รัฐบาลก็ต้องส่งเงินมาตัดนู่นตัดนี่จน แม่งแทบไม่เหลือเหี้ยอะไรทำอะไรไม่ได้แล้วโอ้บ้านเมืองกู นะ เงินก็ไม่มา ช้าอืดอาดโอ้โหตัดนู่นตัดนี่นะ กระบี่โคราชเขาจัดงานเขายังได้เงินมากกว่าเชียงรายเชียงรายเราพร้อมกว่าตั้งเยอะแยะตัดนู่นตัดนี่โอ้แทบไม่เหลือหาอะไรผมเลิกบอกได้เลย วันนี้ที่มาประกาศเนี่ยคือพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งหมดทั้งประเทศคาดหวังว่าเบนเล่เชียงราย จะยิ่งใหญ่ นะ ต่างประเทศด้วยคาดหวังว่าผมเนี่ยเป็นคนจัดต้องยิ่งใหญ่นะ แล้วก็ได้ผู้ว่าที่เข้าขากันด้วยนะ กระทรวงวัฒนธรรมก็เต็มที่อัดเต็มที่หนุนเต็มที่แต่ว่า อยากตอนนี้ผมยากแล้วผมถอด ใจแล้วนะฮะ บอกก่อนนะไม่เอาแล้ว อย่าคาดหวังกับผมแล้วนะเป็นเรื่องของรัฐบาลไม่ใช่เรื่องของผมแล้ว แล้วก็ผมก็คิดว่าวางมือแน่เพราะว่าไม่ไหวแล้ว ทุกข์ใจเปล่าๆนะฮะ ทุกข์ใจเปล่าๆไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว พอ เบื่อใช่ไหม เบื่อโคตรๆเลย สิ้นหวังพี่น้องอย่ามาคาดหวังกับผมนะเชียงรายไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยว